วันนี้มี 30 นิสัยของคนโชคดีมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 50 something นะคะ จากหลายๆคลิปนะคะที่แป๊กพูดเกี่ยวกับเรื่องความโชคดีนะคะ วันนี้มี 30 นิสัยของคนโชคดี มาดูสิคะว่าเรามีนิสัยอะไรบ้าง แล้วนิสัยอะไรที่เราอาจจะยังไม่มีแล้วก็เราสามารถพัฒนาต่อได้นะคะ ซึ่ง 30 ข้อนี่มันก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงค่ะ ก็เลยจะแบ่งเป็น 2 คลิปนะคะ คลิปแรกเนี้ยก็จะเป็น นิสัยที่ 1 ถึงนิสัยที่ 15 นิสัยที่ 1 นะคะ คือ เขาบอกว่าให้เป็นคนใจดีค่ะ ความหมายก็ตามนั้นเลยค่ะ คนใจดี คนใจกว้าง เวลาใครอยู่ใกล้ๆ เขาก็จะรู้สึกดีตามไปด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือกินแต่ของดีมีประโยชน์ค่ะ You are what you eat นะคะ ก็คือคุณกินอะไร คุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ ข้อที่ 3 โปรดออกกำลังกาย ข้อนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าจริงๆ แล้วการออกกำลังกายเนี่ยก็ เป็นเรื่องยากพอสมควร แต่ก็ต้องทำค่ะ มันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องฝึกให้มันเป็นนิสัยด้วยนะคะ ข้อ 4 ฝึกภายในนั่งสมาธิ นอกจากร่างกายข้างนอกจะแข็งแรงแล้ว จิตใจข้างในก็ต้องแข็งแรงตามไปด้วยค่ะ ข้อ 5 ค่ะ เป็นคนซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงทั้งซื่อสัตย์กับคนอื่น แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะคะ ซื่อสัตย์กับเป้าหมายของตัวเอง ซื่อสัตย์กับความตั้งใจของตัวเอง แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองค่ะ ข้อ 6 ค่ะ คิดฝันให้ใหญ่ การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเราเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยออกนอกโซนสบายของเรานะคะ เวลาที่เราทำเป้าหมายเล็กๆอ่ะ มันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ และในที่สุดน่ะ เราก็จะเลิกล้มไปเอง แต่ถ้าเป้าหมายมันยิ่งใหญ่พอ มันก็จะสามารถทำให้เราอ่ะกระเด้งลุกขึ้นมาจากเตียงเพื่อที่จะทำมันได้ ชีวิตมันก็จะได้ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ ข้อ 7 นะคะ อดทนให้สูงค่ะ คือในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะมีเป้าหมายอะไร ตลอดเส้นการเดินทางของชีวิตเนี่ย มันก็ต้องมีผ่านอุปสรรค อะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความอดทนก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่จะทำให้คุณโชคดีได้ คนที่อดทนมากพอเพื่อถึงเป้าหมายนั้นก็คือผู้ชนะค่ะ ข้อ 8 ตัดสินให้น้อย ข้อนี้เนี่ยได้พูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องการตัดสินตัวเองแล้วก็ตัดสินผู้อื่น เพราะว่าการตัดสินคนอื่น หรือว่าแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยมันเสียเวลามากๆค่ะ ไม่มีอะไรมีประโยชน์เลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ ข้อ 9 ค่ะ ยิ้มกว้างๆบ่อยๆค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ ข้อ 10 นะคะ ให้อภัยง่ายๆค่ะ ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายนะคะ ไม่ต้องโกรธนาน แม้กระทั่งกับตัวเราเองหรือกับคนอื่น อภัยได้อภัยเลย เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้มันเป็นการทำเพื่อตัวเองนะคะ ข้อ 11 บอกรักตัวเองบ่อยๆค่ะ การทำ Selflove หรือว่า self talk เนี่ยสำคัญนะคะ บอกรักตัวเองในกระจกทุกวัน มองเห็นตัวเอง ชื่นชมตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ทุกๆวัน ข้อ 12 ค่ะ กตัญญูรู้คุณ พลังของความกตัญญูนะคะ รู้สึกสำนึกรู้คุณเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ในพลังงานที่ดี เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่ดี เวลาที่เราได้อยู่ในพลังงานที่ดี ทุกอย่างรอบตัวมันก็จะต้องดีอยู่แล้วค่ะ ฝึกคิดด้านบวก เดินในทุ่งลาเวนเดอร์เลยค่ะ ไม่ต้องอายใคร ไปเห็นใครๆที่เขาเดินกันในทุ่งลาเวนเดอร์ที่คิดด้านบวกเป็นจนเป็นนิสัยนะคะ ชีวิตเขาก็ดีกันทุกคนเลยนะคะ ข้อ 14 ค่ะ อยากสวยต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ข้อ 15 นะคะ เชื่อใจตัวเองสุดๆไปเลยค่ะ ใครไม่เชื่อเราเชื่อค่ะ 15 ข้อแรกนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเรามีจุดแข็งในข้อไหนบ้าง หรือว่าจุดไหนที่เราอาจจะต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อที่จะเป็นลักษณะนิสัยของคนที่จะดึงดูดโชคดีเข้ามาค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อีก 15 ข้อสำหรับคนที่อยากจะโชคดีค่ะ จนกว่าจะพบกันพรุ่งนี้นะคะ ที่ 50 something สวัสดีค่ะ